Who whose whom ใช้ยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยการผ่านโจทย์ง่ายๆ 4 ข้อนะครับ ที่จะช่วยให้เราใช้ who whose whom ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะในประโยคคำถามแบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ข้อแรกนะครับ อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าธรรมดานะครับ I have a friend blank lives in London ตอบอะไรดีครับ Who whose หรือว่า whom จำได้ไหมครับ ตอบอะไรดีครับ ดูจากโจทย์แล้วตอบข้อ A นั่นเองนะครับ Who I have a friend who lives in London ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในลอนดอนนะครับ มาดูว่าทำไมถึงตอบ who นะครับ มาดูโครงสร้างกัน โครงสร้างของข้อนี้คือมีบุคคลนะครับ ตามด้วย who ที่แปลว่าคนที่จุดๆๆตามด้วยคำกริยาครับ ข้อนี้มีบุคคลไหมครับ ก่อนหน้า who คือ a friend นั่นเองนะครับ เพื่อนคนหนึ่งนะครับ a friend กำลังพูดถึงเพื่อนคนหนึ่ง คนนั้นเนี่ย เพื่อนคนนั้นน่ะ คนที่กริยาคืออะไรครับ กริยาคือ lives แปลว่าอาศัยอยู่นะครับ เพื่อนคนหนึ่ง คนที่อาศัยอยู่ในลอนดอน โอเคนะครับ ถ้าเกิดเจอแบบนี้นะครับ มีบุคคลอยู่ข้างหน้า มีช่องว่าง แล้วก็เป็นกริยาตอบ who นะครับ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมครับ She has a brother who works as a chef in Pattaya แปลว่า เธอมีพี่ชายที่ทำงานเป็นเชฟในพัทยา จากคนที่เปลี่ยนเป็นพี่ชายที่นะครับ เธอมีพี่ชายคนหนึ่งที่ทำงานเป็นเชฟในพัทยา Who หมายถึง a brother นะครับ เป็นใช้แทนคำบุคคลที่อยู่ก่อนหน้านะครับ เหมือนกัน who นี่หมายถึง a friend นะครับ ไม่ใช่ฉันนะครับ ฉันมีเพื่อน ใครอาศัยที่ลอนดอนครับ ฉันหรือเพื่อนครับ เพื่อนนะครับ who หมายถึง friend นะครับ who หมายถึง brother นะครับ พี่ชายของเธอเนี่ยทำงานอยู่ที่พัทยาเป็นเชฟนะครับ ข้อต่อมา He knows a barista who can do the latte art แปลว่าเขารู้จักบาริสต้าที่สามารถชงลาเต้อาร์ตได้นะครับ Who นี่หมายถึงใครครับ He หรือว่าบาริสต้าครับ หมายถึงบาริสต้านะครับคนบาริสต้าคนนี้สามารถชงลาเต้อาร์ตได้ โอเคนะครับ เป็นบาริสต้าเป็นบุคคล ตามด้วย who นะครับ แล้วก็ตามด้วย verb กริยานะครับ สุดท้าย We met a couple who have been married for 10 years แปลว่า เราได้พบกับคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันมา 10 ปีแล้วนะครับ Who หมายถึงใครครับ หมายถึงเราหรือหมายถึงคู่สามีภรรยาครับ หมายถึงคู่สามีภรรยานะครับ คู่สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยแต่งงานมาแล้ว 10 ปีนะครับ โอเคจำไว้นะครับ เจอบุคคล ช่องว่างกริยาตอบ who นะครับ ข้อต่อมาครับ คราวนี้เป็นประโยคคำถามนะครับ เขาบอกว่า blank signature is on this document ตอบอะไรดีครับ Whose signature whose signature หรือว่า whom signature ตอบข้อ ข้อ B นะครับ Whose signature is on this document? แปลว่าลายเซ็นของใครอยู่ในเอกสารนี้นั่นเองนะครับ มาดูโครงสร้างว่าทำไมข้อนี้ถึงตอบ whose นะครับ โครงสร้างคือ whose บวกคำนามนะครับ จะแปลว่าจุดๆๆของใคร เป็นการถามหาเจ้าของนะครับ ว่าไอ้จุดๆๆเนี้ยเป็นของใคร ซึ่งข้อนี้มีคำนามไหมครับ คำนามคือ signature นะครับ คือลายเซ็นนั่นเองนะครับ ลายเซ็นของใครใช่ไหมครับ whose ลายเซ็นของใครอยู่บนเอกสารฉบับนี้นะครับ มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ Whose car is parked outside is blocking the entrance? รถอะไรครับ รถของใครจอดอยู่ด้านนอกนะครับ มันกำลัง blocking ก็คือมันกำลังขวางทางเข้านะครับ entrance มันกำลังขวางทางเข้าอยู่นะครับ รถของใครจอดอยู่ข้างนอก มันขวางทางเข้า อย่าลืมนะครับ whose ตามด้วยคำนามนะครับ เหมือนกัน ถ้ามีช่องว่างแล้วเป็นคำนามเนี่ยตอบ whose นะครับ แปลว่าไอ้คำนามตรงเนี้ยเป็นของใครกำลังถามหาเจ้าของนะครับ เหมือนกัน whose car ก็แปลว่ารถของใครนั่นเองนะครับ ต่อมา Whose child is crying in the playground? แปลว่าลูกของใครกำลังร้องไห้อยู่ในสนามเด็กเล่นนะครับ Whose child แปลว่าลูกของใครนะครับ โอเค สุดท้าย Whose idea was it to host the party at the beach? แปลว่าความคิดของใครเนี่ยที่จะจัดงานเลี้ยงที่ชายหาดนี่คือคำนามหมดเลยนะครับ รถ ลูกนะครับ หรือว่าความคิดก็เป็นคำนามนะครับ ใช้ whose นำหน้า แปลว่ารถของใคร ลูกของใคร ความคิดของใครนั่นเองนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ Blank does all the laundry ตอบอะไรดีครับ Who does whose does หรือว่า whom does ตอบข้อ A นะครับ Who does all the laundry แปลว่าใครเนี่ยเป็นคนซักผ้าทั้งหมดนะครับ โอเค มาดูโครงสร้างนะครับ ว่าทำไมข้อนี้ถึงตอบ who นะครับ โครงสร้างคือ who ตามด้วยกริยานะครับ จะแปลว่าใครจุดๆๆนะครับ ข้อนี้คำกริยาคือ does นั่นเองนะครับ ซึ่งสำนวนนี้เป็นสำนวนแปลว่าซักผ้านะครับ คือ do the laundry นะครับ do the laundry แปลว่าซักผ้า แต่ข้อนี้เป็น does all the laundry ทำไมถึงใช้ does ครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ who นะครับ เราถามถึงคนถูกไหมครับ ใช้ who เพื่อถามถึงคนว่าใครเป็นคนจุดๆๆนะครับ ซึ่งเราหมายถึง he หรือว่า she ใช่ไหมครับ ผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่าใครเนี่ยเป็นคนทำสิ่งนี้นะครับ ดังนั้น he กับ she เนี่ยต้องตามด้วย verb 1 ที่ผันนะครับ verb 1 เติม s หรือ verb 1 เติม es นะครับ ดังนั้นข้อนี้จะไม่ใช้ do the laundry นะครับ จะเป็น who does all the laundry นะครับ เวลาตอบคือถ้าเกิดเธอเป็นคนซักผ้าทั้งหมดตอบว่า She does all the laundry เห็นไหมครับ She does who does นะครับจำไว้นะครับ โอเคครับ ตัวอย่างเพิ่มเติม Who is in charge of this project? แปลว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้นะครับ Who is in charge of this project? ใครเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้นะครับเหมือนถึงใคร ถามใครครับ he หรือว่า she ถูกไหมครับ ตอบ He is in charge of this project. เขาเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้นะครับ สังเกตไหมครับ is นะครับ He is who is she does who does นะครับ ต่อมา Who taught you how to cook? แปลว่าใครสอนคุณทำอาหารนะครับ อันนี้คือช่อง 2 ของ teach นะครับ taught Who taught you how to cook? ถ้าเกิดตอบว่าแม่สอนทำอาหารนะครับ ตอบว่า My mom taught me how to cook. แม่ของฉันสอนฉันทำอาหาร โอเคนะครับ ต่อมา Who will be the speaker at the meeting tomorrow? แปลว่าใครจะเป็นผู้บรรยายในการประชุมวันพรุ่งนี้นะครับ ใช้กริยาช่วยได้นะครับ ใช้ modal verb นะครับ Who will be นะครับ ใครจะเป็นผู้บรรยายในการประชุมนะครับ ตอบว่า Tom will be the speaker. Tom จะเป็นผู้บรรยาย สังเกตนะครับ will be นะครับ ก็ใช้กับ Tom นะครับ Tom will be the speaker. Speaker นี่ไม่ได้แปลว่าลำโพงนะครับ แปลว่าผู้บรรยายนะครับ เมื่อใช้กับคนนะ คนจะกลายเป็นผู้บรรยายนะครับ ทอมจะเป็นผู้บรรยายนะครับ โอเค เมื่อเจอช่องว่างหน้าคำกริยานะครับ ตอบ who ได้เลยครับ ข้อสุดท้ายนะครับ To blank did you give the key to the office? ตอบอะไรดีครับ To who to whose หรือว่า to whom ตอบข้อ C นะครับ To whom did you give the key to the office? แปลว่าคุณเนี่ยเอากุญแจออฟฟิศไปให้ใครนั่นเองนะครับ มาดูโครงสร้างกันนะครับ ข้อนี้คือ preposition นะครับ ตามด้วย whom แล้วก็กริยาช่วยสรรพนาม แล้วก็เป็นกริยาหลักนะครับ จะเป็นการถามว่าจุดจุดจุดใครนะครับ เช่น ให้ใคร จากใคร หรือว่ากับใครนะครับ โอเค ข้อนี้ครับ preposition คือ to นะครับ to ตามด้วย whom แล้วก็ did กริยาช่วยนะครับ แล้วก็สรรพนามคือ you กริยาหลักของประโยคนี้คือ give นะครับ โอเค ข้อนี้ทำไมถึงใช้ whom นะครับ ข้อเมื่อกี้เป็น who does ใช่ไหมครับ ข้อนี้เป็น whom did เอ๊ะ มันคล้ายๆกันเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าสังเกตว่าถ้าเกิดใช้ whom เนี่ย จะมี preposition เสมอนะครับ อย่างข้อนี้ขึ้นหน้าเลยนะครับ คือ to to whom แปลว่าให้ใครนะครับ จะต่างกับ who เมื่อกี้นะครับ เป็นว่าใครเป็นคนซัก อันนี้เราเอาไปให้ใครนะครับ อันนี้จะเป็นกรรมของประโยคนะครับ โอเค เวลาตอบตอบอะไรครับ บอกว่าฉันเอาให้เขาตอบว่า I gave it to him เห็นไหมครับ to ตามด้วย him ไม่ใช่ to he นะครับ he เป็นประธานถูกไหมครับ แต่ฉันเนี่ยเป็นคนให้ ฉันเป็นประธาน ฉันเอาให้เขาใช้ him นะครับ หรือว่า I gave it to Peter ก็ได้นะครับ โอเค ตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ With whom did you go to the concert? คุณไปดูคอนเสิร์ตกับใคร สังเกตนะครับ มี preposition ขึ้นหน้านะครับ ตามด้วย whom แล้วก็เป็นกริยาช่วยแล้วก็สรรพนามกริยาหลักนะครับ เวลาตอบตอบเลยดีครับ ฉันไปกับเธอตอบว่า I go with her. I go with her หรือ I go with Sarah ก็ได้นะครับ ต่อมา For whom did you bake the cake? คุณอบเค้กให้ใครนะครับ เหมือนกัน for whom แปลว่าให้ใครนะครับ คุณอบเค้กให้ใคร ตอบว่าอบเค้กให้เด็กๆครับ ตอบว่า I baked it for them. I baked it for the children นะครับ เหมือนกัน พวกเขานะครับ คือ them ไม่ใช่ they นะครับ they เป็นประธาน แต่ว่า them เป็นกรรมนะครับ ฉันอบเค้กให้กับพวกเขาอาจจะให้ลูกๆกินนะครับ หรือแบบนี้ครับ อีกแบบหนึ่งคือเอา preposition ไว้ท้ายประโยคเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น Whom did you borrow the money from? เหมือนกันนะครับ whom กริยาช่วยเห็นไหมครับ สรรพนามกริยาหลัก แล้วก็ preposition ไว้ท้ายแทนนะครับ แปลว่า คุณยืมเงินนี้มาจากใครนะครับ ถ้าตอบว่าฉันยืมมาจากเขาบอกว่า I borrowed it from him หรือ I borrowed it from my father สังเกตนะครับ him นะครับ ไม่ใช่ he นะครับ ฉันยืมมาจากเขานะครับอย่าลืมนะครับ whom จะมี preposition เสมอนะครับ อยู่ข้างหน้าหรือว่าท้ายประโยคนะครับ มาทบทวนนะครับ วันนี้มี 4 ข้อนะครับ ได้อะไรไปบ้างนะครับ ข้อแรกคือ ประโยคที่เป็นบุคคลนะครับ แล้วก็กริยาเนี่ยให้ตอบ who นะครับ เช่น We met a couple who have been married for 10 years. เราได้พบคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันมาแล้ว 10 ปีนะครับ บุคคลนะครับ ช่องว่างแล้วก็กริยาตอบ who นะครับ ข้อต่อมา whose บวกคำนามเป็นการถามว่าของใครนะครับ เช่น Whose car is parked outside? It's blocking the entrance. รถของใครจอดอยู่ข้างนอกนะครับ มันขวางทางเข้า เจอคำนามตอบ whose นะครับ แปลว่าจุดจุดจุดของใคร เช่นรถของใครนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นช่องว่างแล้วก็กริยานะครับ เป็นการถามว่าใครนะครับ ใช้ who เช่น Who taught you how to cook? ใครสอนคุณทำอาหารนะครับ เหมือนเดิม เจอกริยาแล้วก็ช่องว่างข้างหน้าใช้ who นะครับ แปลว่าใครเป็นคนทำอะไรบางอย่างนะครับ สุดท้าย preposition แล้วก็ whom กริยาช่วยแล้วก็สรรพนามกับกริยาหลักใช้ whom นะครับ แปลว่า จุดจุดจุดใครนะครับ เช่น For whom did you bake the cake? คุณอบเค้กให้ใครนะครับ มี preposition เสมอนะครับ โอเค อีกแบบหนึ่งครับ preposition อยู่ท้ายประโยคนะครับ เช่น Whom did you borrow the money from? คุณยืมเงินนี้มาจากใคร อย่าลืมนะครับ เจอคำนามอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหลัง ข้างหน้าตอบ whose นะครับ แปลว่าอันเนี้ยของใคร รถของใคร เจอกริยาอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหลัง ข้างหน้าตอบ who นะครับ ใครสอนนะครับ เหมือนกันเจอ preposition อยู่หน้าประโยคหรือว่าท้ายประโยคนะครับ แล้วก็มีสรรพนามกับกริยาหลักเงี้ย you bake อย่างเงี้ย you borrow ตอบ whom นะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทวันนี้นะครับ เหมือนเดิมประโยคไหนถูกประโยคไหนผิดนะครับ ประโยคแรกคือ Whom money is this? Whom money is this? ถูกหรือผิดครับ ถ้าเกิดผิดก็บอกด้วยนะครับว่าผิดตรงไหน ถ้าเกิดถูกบอกว่าถูกยังไงนะครับ ข้อ B Who has a pencil? Who has a pencil? เหมือนเดิมนะครับ ถูกยังไง ผิดตรงไหนนะครับ พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปเฉลยให้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ขอช่วยกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ